ขอบคุณ ขอบคุณ คุณลุงใจดี ลุงวินใจดี เอารองเท้ามาให้หลาน เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย
ขอบคุณ
คู่นี้
ไลเยโฮมอรี่เจ
คู่นี้นะคะ สวยสวย สวยสวยๆค่ะ
ก็คือรู้แค่ว่า
คู่นี้จะเป็นหนังนะคะ สีดำนี้เลย เท้าหลานเล็ก
อืม
ๆ สีดำ สวยๆ หุ้มข้อ งามมาก แล้วก็สีขาว เดี๋ยวแม่จะซักไว้ให้ ใส่ไปเรียนได้นะคะ
อืม
งามมากๆ เยอะ
อืม ขาวเกินไปก็ไม่เอา
เต็มกระเป๋าเลย ขอบคุณค่ะ